วันนี้เปิดบ้านต้อนรับน้องไอดินครับผม โอ้ย FC ตัวน้อย มาเยี่ยมบ้านนี่ดูห้องว่าว ห้องว่าวสันติเหินฟ้านี่ต้อนรับเซียนนะ ว่าวโคราชน้องต่ายน้องต่ายน้องต่าย เซียนว่าวโคราชมาเยี่ยมถึงบ้านเลยครับวันนี้ มาเยี่ยมชมว่าวดูใบสโน ดูงานว่าว นี่ อันนี้เมตร 50ที่ว่าไลฟ์สดผ่านแล้วนะ ลง YouTube ไลฟ์สดผ่าน เก็บไว้เล่นเองครับตัวนี้ อันนี้ก็เมตร 70ข้างหลังเมตร80น้ำเงิน นี่ ว่าวจิ๋วเมตร ว่าวจิ๋ว50 เซน นี่เพิ่งติดไปนี่ตาย สี่ตัวนี่ เพิ่งติดเสร็จเมื่อคืนนี่สี่ตัว เมตร43เมตร51ข้างหลังนี่ว่าวเอาไว้เล่นเองครับว่าวไว้เล่นเอง อันนี้ว่าวควาย ลูกค้าสั่งไว้ยังไม่มาเอาฝากไว้ก่อน
ใบพัง ในห้อง
ห้องว่าวครับห้องว่าว
ว่าวโดยตรง
ห้องว่าวสันติเหินฟ้า สโนงานสโน
ชุดเก่าชุดใหม่
งานเบ็ดก็มี อันนี้เราติดตัวที่5ครับ1ใน5หนุ่มเหินฟ้าตัวที่5เมตร50ไปทางบัวใหญ่โคราชครับผม ลังไว้แพ็คลังอย่างดีอย่างหนาเลยฮะ อันนี้ จุฬาเมตร20 8ตัวแล้วก็50ตัวแล้วก็2ห้องเมตร20อีก4ตัวฮะยังไม่ได้ประกอบเลย เดี๋ยวชุดนี้ห้าหนุ่มนี้ผ่านการเทสวันนี้ก็ค่อยมามัดนะฮะ นี่มัด ว้าว ผ้าลมเหินฟ้าครับบางเบาเหนียวติดลมง่าย
บาง
อย่างดีเลย ดีไหม
ดี
หายากนะแบบนี้นะ ไม่ค่อยมีหรอก
ใช่
หายาก ไม่ค่อยมีขายครับหายาก ตัวนี้ก็ไปซื้อเพิ่มก็ไม่มีขายแล้วก็เลิกขาย โรงงานปิดโควิดก็เลิกไปแล้วหาซื้อไม่ได้แล้วครับ โรงงานมันปิด เดี๋ยววันนี้ลมมาช่วง บ่ายสองบ่ายสามก็จะออกไปเทศว่าวห้าหนุ่ม ครับผม ขอบคุณมากครับ